สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Pokemon ที ซี จี นะครับ เนื่องจากเทศกาลงานแข่งเนี่ยกลับมาอีกครั้งนะครับกับ Ultra Ball League นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นซีซั่นสองแล้วนะครับ ใครที่กำลังเตรียม deck นะครับ ก็จะเริ่มมีงานแข่งเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนมีนานะครับ วันที่ หนึ่ง วันที่ แปด แล้วก็วันที่ เก้า นะครับ ที่ ตามสถานที่ต่างๆนะครับ ตอนนี้วันที่หนึ่งเนี่ยเป็นทางด้านของ อ่าร้านที่อยู่เชียงใหม่ร้านจั่วนะครับ แล้วก็วันที่แปดเนี่ยจะเป็นรังสิตนะครับ แล้วก็วันที่เก้าเนี่ยจะเป็นเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ทั้งหมดจะมี สาม ที่นะครับ ใครที่อยากแข่งนะครับ ก็ต้องเตรียมหา deck กันนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็นำเสนอหนึ่ง deck นะครับที่น่าจะดูดีที่สุดนะครับ มีสถิติที่ค่อนข้างดีนะครับ เทียบจากหลายๆกับ format เอ้ยไม่ใช่หลายๆภูมิภาคนะครับ ที่ยังอยู่อยู่เซตเดียวกับเรานะครับ นั่นคือโดราเพา และก็ผีนะครับอ่าเรียกว่า deck นี้เนี่ยเป็น deck ที่ ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับอ่ะเรามาดูข้างในกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ใบแรกเลยนะครับ โด โดราเมชิยะนะครับ ชื่อภาษาไทยนะครับ อันนี้ใส่สี่นะครับ แล้วก็โดรันจินะครับสี่ใบนะครับ แล้วก็โดราเพาสามใบนะครับ โดรันจิเนี่ยมีความสามารถนะครับคำสั่งสอดแนมนะครับ ก็คือหยิบสองใบบนขึ้นมาดูนะครับ แล้วก็เลือกหนึ่งใบเอาขึ้นมืออีกหนึ่งใบไว้ใต้กล่องนะครับ ถือว่าเป็นตัวเติมมือของเรานะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น โยนัวนะครับ พวกนี้นะครับเซตโยนัวเนี่ยเราจะใส่เป็นนี่เลยร่างแรกเนี่ยร่าง basic สองใบนะครับร่างกลางสองใบแล้วก็สุดท้ายร่างใหญ่หนึ่งใบนะครับ ซึ่งแต่ละร่างเนี่ยเขาสามารถที่จะระเบิดตัวเองนะครับ แล้วก็ยกไพ่ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสามารถเลือกโปเกมอนฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวนะครับ สำหรับร่างนี้ก่อนนะร่างหนึ่งเนี่ยสามารถวางได้ห้าเม็ดนะครับ ส่วนร่างสุดท้ายเนี่ยโยนัวเนี่ยจะวางได้ถึงสิบสามเม็ดแต่วางได้แค่ตัวเดียวนะครับ ไม่สามารถกระจายได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ Radiant Fudin ครับ ตัวนี้เนี่ยมีหน้าที่ย้าย damage ของฝั่งตรงข้ามนะครับสองเม็ดนะครับ ไปที่จากหนึ่งตัวไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เราจะย้ายสูงสุดสองเม็ดพูดง่ายๆคือเราสามารถย้ายสองเม็ดก็ได้ ย้ายเม็ดเดียวก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ต่อมาเป็นเนลแรนนะครับ น้องปลาของเรานี่เองนะครับ ใช้กันมาอย่างยาวนาน ถ้าลงจากบนมือลงมาบน bench นะครับ จากมือนะครับ สามารถเปิดสำรับของเรานะครับ หา supporter หนึ่งใบขึ้นมือได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นใบแบบหา support นะครับ และต่อมานะครับโลตอม V ครับ อันนี้เนี่ย ก็จะมีความสามารถ ใช้จั่วได้สามใบนะครับ แต่ว่าใช้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะจบ turn ทันทีนะครับ เอามาใช้สำหรับตอนเราเริ่มก่อนนะครับ มันจะมีทำให้เราได้เติมมือในระดับหนึ่งนะครับ ต่อมาคิจิคิจิสึนะครับ ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าถ้า turn ก่อนหน้าเนี่ยโปเกมอนของเราเนี่ยโดนฝั่งตรงข้ามน็อกนะครับ ด้วยการโจมตีนะอ่ามันจะมีเงื่อนไขบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ มันจะมีเงื่อนไขที่แบบติดพิษตายหรือว่า เอ่อโดน ติดไหมนะครับ แล้วก็โดนน็อกเอาท์ในระหว่างที่เป็นช่วง check step เนี่ยมันจะไม่สามารถจั่วได้นะครับ ต้องโดนตีตาย หรือว่าโดนวาง damage จนน็อกใน turn เท่านั้นนะครับ คือถ้าไปโดนพวกพิษหรือว่าไหมเนี่ยในระหว่าง turn เนี่ยก็จะไม่สามารถจั่วได้นะครับ และสุดท้ายนะครับน้องใหม่ที่มาในชุดนี้นะครับ นั่นก็คือซึโบมิของเรานี่เองนะครับซึโบมิเนี่ยมีความ ไม่ได้มีความสามารถอะไรนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยอ่ามันมีความสามารถที่ดีก็คือมีท่าโจมตีที่ดีนะครับ มันตีสิบโดยไม่ต้องใช้พลังงานใดๆนะครับ และถ้าเมื่อตีออกไปแล้วเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยใน turn ถัดไปเนี่ยเขาจะไม่สามารถใช้ item นะครับจากบนมือได้นะครับ แต่จริงก็ไม่มีอ่าเรียกอะไรดีไม่มีการใช้ item จากใน กองทิ้งหรือว่าในสำรับอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเหมือนล็อก item นะคีนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับอีกหนึ่งอย่างก็คือตัวนี้นะครับ ถอยฟรีนะครับ อันนี้คือข้อดีเลยนะครับ ถอยฟรีอ่ะอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมขอข้ามไปพลังงานสักนิดหน่อยนะครับ พลังงานเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นพลังงานไฟสามเม็ดแล้วก็พลังงานจิตสามเม็ดนะครับ ต่อมาเทรนเนอร์ครับ เราเริ่มจากตัวที่เราไว้ตั้งเกมก่อนนั่นคือเปปเปอร์นะครับสี่ใบ ใช้แล้วนะครับ หา item และ item ติดโปเกมอนอย่างละหนึ่งใบจากในสำรับเอาขึ้นมือนะครับ แล้วก็สับ deck นะครับ คำสั่งบอสครับ ดึงโปเกมอนที่อยู่บน bench ฝั่งตรงข้ามขึ้นตำแหน่งต่อสู้นะครับ นันจโมครับ ทั้งสองฝ่ายครับ เอา มือนะครับ สับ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 ที่มือก่อนนะครับ ให้มัน random ก่อน แล้วก็เอากลับเข้าใต้กองนะครับ และหลังจากนั้นจั่วตามการ์ดรางวัลที่เหลืออยู่นะครับ พูดง่ายถ้าเราเหลือสามใบ แล้วก็เอามือเนี่ย มือของเราที่มีอยู่ไม่รู้แหละกี่ใบอ่ะก็สับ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 แล้วก็ลงใต้กองแล้วก็ จั่วตามนั้นนะครับ ต่อมาวาตาลุนะครับ เออลืมบอกเนาะว่านันจโมใส่สามใบนะครับ อ่าวาตาลุใส่สองใบครับ ใบนี้เนี่ยใช้ปุ๊บหามังกร หาการ์ดโปเกมอนประเภทมังกรนะครับสามใบขึ้นมือนะครับ หาอะไรก็ได้เลยนะร่าง basic ร่างหนึ่งร่างสองผู้ใช้ง่ายก็คือเราเอามาหาโดราเพาของเรานั่นเองนะครับ ฟูทูนะครับ อันนี้ใส่ใบเดียวนะครับ เอาโปเกมอนที่อยู่ในสนามของเรานะครับ และทุกสิ่งอ่าเฉพาะโปเกมอนนะครับ สมมุติว่ามันมีติดไอทงไอเทมอะไรอยู่นะครับ มันจะไม่ขึ้นมาด้วยนะครับ มันจะลงหลุมแต่ว่าที่เหลือเนี่ยการ์ดโปเกมอนทั้งหมดเนี่ยมันจะกลับขึ้นมือนะพูดง่ายคือสมมุติว่าโดราเพาของเราโดนตี แต่ว่ายังไม่โดนน็อกเอาท์นะครับ เราสามารถที่จะเก็บทั้งก้อนเนี่ยกลับขึ้นมือได้นะครับสำหรับฟูทูนะครับ ต่อมาไอเทมติดโปเกมอนนะครับ บอร์ดฉุกเฉินนะครับ อันนี้เนี่ยจะทำให้ค่าหนี นะครับลดลง หนึ่ง นะครับ แล้วก็ถ้าโปเกมอนตัวนั้นเนี่ย เอช พี สามสิบ หรือต่ำกว่าเนี่ย ค่าหนีจะหายไปนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จริงๆมันอาจส่วนใหญ่ที่เอามาใช้กันเนี่ยมันจะลดค่าหนีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าโปเกมอนตัวนั้นอ่ะเลือด สามสิบ หรือต่ำกว่าเนี่ยมันจะค่าหนีจะหายไปนะครับ อ่าต่อมาเป็นผลึกคริสตัลนะครับ อันนี้เนี่ยจะทำให้โปเกมอนประเภทที่เป็นเทรัสตอลเนี่ย ทำให้ค่าอ่าค่า Energy ที่ต้องใช้ในการโจมตีเนี่ยลดลงหนึ่งจี้ใสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โดราเพาของเราเนี่ยที่ใส่จี้เป็น จิตกับไฟเนี่ยสามารถเลือกใส่ได้เลยหนึ่งใบนะครับ มันก็สามารถโจมตีออกได้เลยนะครับ แล้วต่อมาหินปิดผลึกพงไพรนะครับ จะทำให้เราสามารถใช้ท่า V-Star ได้ แต่จะต้องติดกับโปเกมอน V เท่านั้นนะครับ ซึ่งเราใส่มาแค่ สอง ตัว นั่นคือโลตอมกับเนลแลนนะครับ อ่า นี่ประมาณนี้ ส่วนที่เหลือนะก็จะเป็นไอเทมไอ้นี่แหละ ไอเทมที่เราแบบใช้กันบ่อยๆครับ อย่าง Nest Ball นะครับ หาโปเกมอน basic จากในสำรับลง bench สับเปลี่ยนโปเกมอนครับ ก็สับขึ้นลงนะครับของเรานะครับ จาก bench ขึ้นตำแหน่งต่อสู้นะครับ แล้วก็เอาตำแหน่งต่อสู้ลงมานะครับ Hyper Ball ทิ้งการ์ดบนมือ สอง ใบนะครับ หาโปเกมอนอะไรก็ได้ หนึ่ง ใบขึ้นมือนะครับ ต่อมาไปหามยามราตรีนะครับ ใช้แล้วสามารถเก็บโปเกมอนหรือ Basic Energy จากในกองทิ้งของเรากลับขึ้นมือได้นะครับโบฟินมิตรภาพนะครับ ใช้แล้วเอาโปเกมอน basic สองตัวที่มีเลือด เจ็ดสิบ นะครับ จากในสำรับเอามาวางบน bench หลังจากนั้นก็สับ deck นะครับ Counter Catcher ครับ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีการ์ดรางวัลเหลือมากกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ ใช้แล้วเนี่ยสามารถดึงโปเกมอนฝั่งตรงข้าม ที่อยู่บน bench ขึ้นตำแหน่งตำแหน่งต่อสู้ได้นะครับ ภาชนะแห่งผืนปฐพีครับ เราทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ต้องทิ้งนะ อันนี้ถ้าไม่ทิ้งใช้ไม่ได้นะครับ ใช้เสร็จแล้วต้องมีการ์ดให้ทิ้งจากมือนะครับ ใช้เสร็จทิ้งการ์ดเสร็จ เราหา Basic Energy สองใบนะครับ จากในสำรับขึ้นมือนะครับอ่าต่อมาก็จะเป็น Lost Sweeper นะครับ อันนี้เนี่ยใช้แล้วก็ต้องทิ้งมือหนึ่งใบ แต่ว่าใบนี้ไม่ได้ทิ้งธรรมดานะครับ มันไป Lost Zone เลยนะครับพูดง่ายๆคือไม่กลับมาแล้วทิ้งปุ๊บไป Lost Zone หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาโปเกมอนอ่าไอเทมติดโปเกมอนหรือ อ่า stadium นะครับ ไป Lost Zone ได้นะครับ พูดง่ายคือถ้าเราไปเจอพวก Tower Jamming หรืออะไรพวกนี้นะครับ เราก็ไป Lost Zone ไอเทมสุดท้ายนั่นคือ Rare Candy นะครับ Rare Candy เนี่ยสามารถทำให้เราวิวัฒนาการจากโปเกมอนที่เป็นร่าง basic เนี่ยไป stage สองได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่าน stage หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นการข้าม Evo นะครับ ซึ่งเราเอาไว้ใช้กับตัวของโยนัวหรือใช้กับตัวของโดราเพาก็ได้นะครับ สุดท้ายนะครับ อันนี้ผมยังใช้เป็นอ่าคอลับนะครับ หรือว่า เอผมจำชื่อไทยไม่ได้แล้ว เอาเป็นว่า ใช้แล้วนะครับ จะทำให้ bench เนี่ยของเราเนี่ยจาก ห้า เหลือ สี่ นะครับ แล้วถ้าเรามี ห้า เนี่ย เราจะต้องทิ้งโปเกมอน หนึ่ง ตัวนะครับ ไปในกล่องทิ้งนะครับ ที่อยู่บน bench นะ ไปที่กล่องทิ้งนะครับ เนื่องจากว่า bench มันหดลดลงนะครับ อันนี้เนี่ยเรามีไว้ใช้เพื่อเอาไว้ทิ้งตัวของทางด้านโลตอม หรือทางด้านเนโอแลนนะครับ ที่วางอยู่บน bench นะครับ เผื่อบางทีบางช่วงมันต้องใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูกันสักหนึ่งเกมแล้วกันนะครับ หรืออาจจะมีสองเกมนะครับ แล้วแต่ว่าคู่ต่อสู้เป็นยังไงนะครับ โอเค ไปกันเลยครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราเข้าสู่เกมกันแล้วนะครับ วันนี้รอบนี้เนี่ยเราได้เป็นฝ่ายเริ่มหลังนะครับ ซึ่งถ้าเราเป็นฝ่ายเริ่มหลังเนี่ย เราอาจจะต้องใช้ ตัวตัวนั้นนะครับ นี่ ซึ่งยังไม่บอกน้องๆนะครับ เขาเปิดมาด้วยเลจิดาโกนะครับ สองตัวเลยนะครับ ซึ่งอ่ะเอาจริงๆนะครับ ที่บ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยนิยมเล่นกันสักเท่าไหร่สำหรับทางด้านของเลจิดาโกนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่นิยมเล่นแต่ว่ามันใกล้จะตกไทยมากๆแล้วนะครับ อืมเอาล่ะเขาติดเป็นพลังงานไฟแล้วก็ผ่านเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเราต้องเรียกสิ่งสิ่งนั้นออกมาแล้ว อุ้ยแล้วเราได้พอดีครับ โบฟินครับ นี่เลยครับซือโบมิกับทางด้านของ โด โดราเมชิยะอ่า ปึ๊บปึ๊บได้มาแล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราก็ต้องหา เพิ่มด้วยนะครับ ซึ่งผมจะหาเป็น ความจริงผมอยากเก็บตัวของไอ้นี่ไว้นะครับเปเปอร์ไว้นะครับ ผมว่าเราควรเก็บเปเปอร์ไว้ก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยผม จะหาเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับ ตัวของน้องผีนะครับร่างแรกมาวางไว้ก่อนนะครับ และก็นี่เลยครับสับเปลี่ยนเรามีสับเปลี่ยนอยู่บนมืออยู่แล้ว แต่มันก็แอบเสียดายนะ หรือว่าจะปูเต็มดี แต่ถ้าปูเต็มแล้วของไม่มาเนี่ย turn หน้าลำบากนะครับ เพราะนั้นเนี่ย อันนี้ก่อนดีกว่าครับยังอย่าเพิ่งใช้ครับเผื่อ turn หน้าเราจะต้องใช้อะไรนะครับ เอาล่ะ turn นี้นะครับนี่เลย ชื่อท่าภาษาอังกฤษเนี่ยอิชชี่โพเรนนะครับ แต่ว่าชื่อท่าภาษาไทยเนี่ยคือละอองเกสรคันยิบยิบนะครับ นี่โจมตีไปก่อนครับสิบครับ แล้วก็ล็อก item ไว้นะครับ ไม่ให้ฝั่งตรงข้ามใช้ item นะครับ ซึ่งอาจจะยื้อเวลาเราได้สักหน่อยหนึ่งนะครับ อาจจะไม่หน่อยก็ได้นะครับ เราชกไปเรื่อยๆได้ แต่จริงๆแล้วเกมค่อยๆเล่นได้นะครับ อุ๊ย และเขาแปลงเป็นทางด้านของอ่า เลจิดาโก V-Star แล้วนะครับ เลือดสองร้อยแปดสิบนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะใช้เลยไหมนะครับ สำหรับ V-Star นะครับ แต่ว่าเราจะแอบชกอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตั้งได้นะครับ เพราะไม่งั้นเราก็อาจจะสู้เขาไม่ได้เหมือนกันครับ และเขาเลือกที่จะใช้เป็น คำสั่งบอสหรือเปล่า อ๋อโอเค เป็นคำสั่งบอสครับ ถึงแม้รูปมันจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ผมเข้าใจได้นะ มาแล้วคำสั่งบอสมาแล้วนะครับ แต่ว่า turn นี้นะครับ อ่า เรามีเปปเปอร์สองใบครับ เพราะฉะนั้น turn นี้ผมจะใช้เปปเปอร์เลยนะครับ ผมจะเอาอันนี้มาเพิ่มนะครับ โปรฟินนะครับ เราจะตั้งตัวเพิ่มแล้วผมก็จะใช้ทางด้านของบอร์ดฉุกเฉินนะครับ เราตั้งเกมก่อนได้ครับ เราไม่รีบครับ แล้วเราก็ใช้นี่เลยครับ โบฟินครับ เอาทางด้านของนี่เลยนะครับ น้องผีแล้วก็โดรามาชิยะมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ถอยครับ เอานี่เลยขึ้นไปครับ ซูโบมิครับ น้องๆอาจจะต้องเจอนะครับ ช่วงนี้เรียกว่าเป็นตัวฮอตฮิตนะครับ เราจะล็อก item ไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อให้เราแบบค่อยๆเล่นได้นะครับ turn หน้าเนี่ยผมต้องหาท่าไปต่อแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีแต่เอ่อทางด้านของเปปเปอร์นะครับ เราอาจจะลำบากสักหน่อยนะครับ turn หน้าเนี่ยผมก็น่าจะใช้เปปเปอร์ อ้าว ฝั่งตรงข้ามยอมไปซะแล้วครับ คือตัวของเลจิดาโกเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราเข้าสู่เกมที่สองอีกแล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราก็เอ่อเป็นฝ่ายเริ่มทีหลังอีกแล้วนะครับ ซึ่งก็น่าจะจบท่าเดิมๆเหมือนเดิมนะครับ เขาเปิดมาด้วยโปเกมอนเลือดเจ็ดสิบที่เป็นธาตุน้ำนะครับ ก็คือ อ่า เป็นร่าง basic ของเซเกฟนะครับ แต่นะผมจำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย ครับเขา Nest Ball มาเป็นทางด้านของเป้าเจี้ยนนะครับ เดี๋ยวมันรูปมันยังไม่ขึ้นนะครับ อ่ะขึ้นแล้วนี่เป้าเจี้ยนนะครับ อ่ะก็ติดจี้หนึ่งใบนะครับ แต่ว่าร่างนี้เนี่ยถอยค่อนข้างยากนะครับ ต้องใช้สอง Energy นะครับ อ่ะแต่นี้เนี่ยเรียกว่าเข้าเธอเราแล้ว ผมว่าน่าจะต้องเหมือนเดิมครับ นี่เลยครับ อ่าไม่มีครับ ลำบากแล้ว อืม ขอดูบอร์ดก่อนนะครับ โอเค ผมจะเอา ตัวของ ผีทั้งสองตัวเลย ดีไหม ก็น่าจะดีนะ โอเค เอาละ turn นี้เราอาจจะมีความลำบากแล้ว เพราะว่าถ้า turn หน้าเราโดนกบปาดเนี่ย เราอาจจะถึงขั้นแพ้ได้เลยนะครับ อืม อ่ะ ท่านี้เราไม่มีแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องเติมก็น่าจะเป็นโลตอมนะครับ ผมจะหยิบเนตบอลกับ ตัวของ อ่า หินปิดผนึกพงไพรครับ มาก่อนแล้วกันนะ โอ้โห อันนี้ยากนะครับ เมื่อกี้เนี่ย ตัวของเอ่อผลึกคริสตัลเนี่ยก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ ติดไพ่ทั้งคู่นะครับ อันนี้เราจะลำบากพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ถ้าเรารีบติดพลังงานเนี่ย เราอาจจะโดนตีได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะใช้ชาร์จทันใจนะครับ จั่วสามก่อนนะครับ อ่า เราได้ของดีครับ เราได้วัตลุนะครับ เราอาจจะโวทีเดียวขึ้นแบบปุ๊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 บ ขึ้นไปเลยนะครับ อืม ผิดพลาดมากเลยครับเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้ได้ไอ้นี่นะครับ ได้ทางด้านของซึโบมินะครับ มาละออนเกสรคันยิบยิบเนี่ย ฝั่งตรงข้ามน่าจะเล่นยากไปอีกหลาย turn นะครับ เราอาจจะระเบิดได้ โอ้โห และนี่แหละครับ มาเป็นแพ็คคู่นะครับ แต่เราวางไว้เยอะแล้วนะ ผมเชื่อว่าน่าจะไหวนะครับ อย่างน้อยเราก็ขึ้น ล่างหนึ่งได้ก็ยังดีนะครับ อือหือ อย่างที่เห็นครับ เป็นเซเกฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และน่าจะนี่เลยครับ การ์ดที่ซ่อนอยู่ครับ จั่วสองใบครับ และนี่ครับ แปะพลังงานลงไปอีกหนึ่งใบครับ และน่าจะหนีหรือเปล่า อืม แต่ถ้า turn นี้เขาหนีเนี่ย แต่เขาใช้ไข่ไปแล้วด้วยนะ เขายังไม่มีเผาเกียร์นะครับ เพราะนั้นเนี่ย เราจะต้องรีบแปลงหนีให้เร็วที่สุดนะครับ และใช้เป็น กู้คืนพิเศษนะครับ ทิ้งการ์ดบนมือสองใบครับ และนำพลังงานจากในหลุมนะครับ สูงสุดสี่ใบนะครับ ขึ้นมือนะครับ ได้มาสามนะครับ เอาละครับ จดไอเย็นสถานนะครับ สามารถหาพลังงานน้ำสองใบขึ้นมือครับผม และตอนนี้เนี่ย ถ้าเขาใช้ติดพลังงานเนี่ย ติดลงมาแค่สองใบนะครับ สามารถน็อกเราได้เลยนะครับ ซึ่งโอ้ย ติดไม่ซะเยอะเลย เฮ้ย แต่เขาแอบติดไปที่เซเกฟ เยอะเลยนะครับ สามใบเลยนะครับ หมดมือเลยทีเดียว อันนี้เขาก็จะน่าจะเล่นลำบากนะ ผมยังคิดอยู่ว่าเขาจะติดไปทำไมเยอะขนาดนั้นนะ เท่ากับว่าในกองทิ้งของเขาตอนนี้เนี่ย ไม่มีพลังงานเลยนะครับ อ่ะ เขาสองใบครับ อันนี้เนี่ยเราเป็นเด็กโดลเพานะครับ เราสามารถ ตามได้ในระดับหนึ่งครับ แต่อย่าตามมากนะครับ เดี๋ยวแพ้ นะครับ เอาละ turn นี้เนี่ยเราต้อง ไปกันยาวๆครับ สำหรับโดลเพานะครับ และอืมถ้าเราลง แต่เขายังไม่มีจี้และเขายังไม่มีเผาเกียร์ไม่มันก็ไม่จำเป็นต้องมีเผาเกียร์นะ จริงๆแล้วเขาแค่ถอยแล้วก็เอากบขึ้นมา เขากดพลังงานปุ๊บปุ๊บและเอา หาพลังงานอีกหนึ่งใบ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ แต่ว่าเล่นค่อนข้างยากนะครับสำหรับ เกมนี้นะครับ อืม จริงๆตอนนี้เนี่ยผมอยากจะ เค โอ ตัวนี้ก่อนนะครับ มันดูน่ากลัวเกินไปนะครับ อ่ะ เราได้ลูกอมแล้วครับ อ่ะ ถ้าเราได้ลูกอมแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหาอะไรนะครับ ผมจะทิ้งทางด้านของวัตารุกับ โบฟินไปก่อนนะครับ แล้วผมหาร่างของ โยนัวตัวใหญ่เลยนะครับ ผมจะน็อกทางด้านของไอ้นี่ไปก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราต้องจั่วเพิ่มด้วยนะครับ ผมจะน็อกทางด้านของ เก็กโคกะไปก่อนนะครับ เพราะว่าน่ากลัวจัดเลยนะครับ ผมจะดึงเซเกฟขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วผมก็จะน็อกทางด้านของเก็กโคกะนะครับ เพื่อให้เขาเล่นยากนิดนึงนะครับ อ่า ผมจะ อีโว ไว้ข้างหลังนะครับ อ่า น็อกเลยครับ งานนี้ต้องน็อกแล้วครับ ถ้าไม่น็อกนี่เดี๋ยวเล่นลำบากนะครับ เอาล่ะ ต้องดูแล้วครับว่าฝั่งตรงข้ามจะ ยังไงนะครับ ผัดกันแลกคนละไพ่นะครับ ถ้าเขามือเขาไปต่อไม่ได้เนี่ย เราอาจจะ โชคดีนิดหนึ่งนะครับ เอาล่ะ อันนี้ผมก็ต้องติดพลังงานไว้นะครับ แล้วก็เทิร์นนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ จะรีมือฝั่งตรงข้ามก็มือเยอะเกินไปนะครับ เพราะงั้นผมจะชาร์จทันใจนะครับ เราไม่จำเป็นต้องรีบเล่นนะครับ อ่า ถือว่าดีครับ เทิร์นนี้เนี่ย ถ้าเขามีพลังงานพอเนี่ย เขาก็จะติดให้เซเกฟแล้วก็โจมตีเราได้นะครับ ซูเปอร์โคนะครับ ติดพลังงานจากบนมือนะครับ กี่ใบก็ได้นะครับ ที่โปเกมอนน้ำครับ เอาละครับ ถอยแล้วครับ เกมนี้เนี่ยเราค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ เราต้อง มีพลังงานพอสมควรเหมือนกันนะครับ คือ turn เนี้ยเราไม่สามารถโกงการติดพลังงานได้ เพราะว่าตัวของผลึกคริสตัลเนี่ยติดอยู่ในการ์ดรางวัลนะครับ เพราะนั้นเราก็จะหนักๆหน่อย เราอาจจะ โอ้โห เขาเตรียมพร้อมอย่างเดียวเลยครับ เขาเจ้าหวดอย่างเดียวเลย อ้าวบอสด้วย นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นคิจิคิจิสึหรือเปล่า อ่า เขาไม่รู้นะครับ ถ้าเขารู้ว่าเราไม่มี เราไม่มีผลึกคริสตัลเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ดึงคิจิคิจิสึขึ้นไปตีนะครับ อันนี้เขาต้องใช้ทั้งหมดสี่พลังงานนะครับ อืม เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยเขามีพลังงานน่าจะไม่มากพอแล้วนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมก็ turn หน้าเนี่ยน่าจะต้อง ต้องหาทางแล้ว เราต้อง รีมือเขานะครับ แล้วก็ดึงเขาขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับ อันนี้ติดจี้ไปก่อนได้เลยนะครับ จริงๆผมอยากรีมือก่อน แต่ถ้ารีมือก่อนเนี่ยเราต้องเราต้องกดอันนี้อันหนึ่งก่อนนะครับ อ่ะเราผมกดอันนี้ก่อนหนึ่งทีแล้วกัน คำสั่งสอดแหนมนะครับ นี่ ไม่โอเค อ่ะ ผมเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน เปปเปอร์ขึ้นมือแล้วกัน แต่ว่าน่าจะไม่ได้ใช้อะไรนะครับ นี้นะครับ มีตัว หนึ่งตัวนะครับ ผมติดจี้ครบแล้ว ผมแปะนะครับ และรอบนี้ผมจะรีมือเขานะครับ ตามจริงเขาก็มีสองใบอยู่แล้วนะ จริงเราก็ไม่จำเป็นต้องรีมือขนาดนั้นก็ได้ นะ ไม่ต้องรีก็ได้นะ เราเก็บ เดี๋ยวเราเก็บไอ้นี่ขึ้นดีกว่านะครับ ทางด้านของ เดี๋ยวเราใช้ฟูทูยกโรตอมหนีดีกว่านะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราจั่วแล้วไม่ได้อะไรนะครับ เราก็อาจจะต้อง อืม อ่ะผมไอ้นี่ดีกว่าครับ ลูกอมน่าจะไม่ได้ใช้นะครับ นะครับผมกด V star นะครับ ของหินบีบผนึกพงไพรครับ ผมจะเอาทางด้านของ Counter Catcher มีไหม มี อ่า เราจะใช้ Counter Catcher นะครับ เก็บขึ้นมา อันนี้ดู อันนี้ตานี้เราดูเหนื่อยเหมือนกันนะ ผมจะ Counter Catcher ดึงทางด้านของเซเกฟขึ้นมานะครับ เขาก็จะไม่สามารถติดจี้ได้นะครับ อ่า แล้วผมก็จะ ฟูทูนะครับ ยกทางด้านของโลตอมนะครับ กันเขา กันเขาไว้นี่นะครับ กันเขาน็อกเรานะครับ แล้วก็ อืม ผมจะลอง Hyper Ball ดูก่อน เมื่อกี้ผมไม่ได้เช็ค deck นะครับ แต่ว่าเปปเปอร์เราคงไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ผมจะหานี่เลย โดราเมช โดลอนจินะครับ เดี๋ยวตาหน้าเราค่อยใช้ อันนี้เราตีไปก่อนนะครับ สองร้อยครับ วางยี่สิบก่อน แล้วก็วางอีกยี่สิบนะครับ แล้วก็วางตัวนี้ อ่ะ ตัวละสามสิบแล้วกัน อ่า นี่น็อกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เราได้อีกหนึ่งไพ่นะครับ อ่า ได้ผลึกคิตตันนะครับ ถือว่าดีครับ อันนี้เนี่ยถ้าเราไม่โดนน็อกเนี่ย ผมจะ เปลี่ยนตัวนะครับ เราจะเปลี่ยนตัวตีได้นะครับ คันเบ็ดนะครับ เก็บพลังงานสามใบกับเข้ากองนะครับ อันนี้ฝั่งตรงข้ามก็เริ่มลำบากเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาไม่มีเซเกฟนะครับ เขาจะติดได้ทีละแค่หนึ่งใบนะครับ ถ้าเขายังไม่มีนะ แต่เนี่ยตามจริงแล้วมันไม่ค่อยถูกการหลักการการเล่นโดราเพาเท่าไหร่นะครับ จริงๆเราต้องเลี้ยงเลี้ยงบอร์ดไว้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่มีให้เลี้ยงเลยนะครับ บนมือเขาเนี่ยเป็นพลังงานหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เป็นอะไรไม่รู้อีกหนึ่งใบนะครับ แต่เขายังไม่ได้ตั้งเซเกฟอยู่ดีนะครับ อันนี้คือเขาจะติดได้ทีละใบเนี่ย turn หน้าเขาจะตีไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้น turn นี้เราสบายแล้ว เราก็ เล่นได้ชิวๆแล้วนะครับ อ่า กดก่อน กด อ่า แล้วเขายอมแพ้แล้วครับ พอเขาติดจี้ไม่ทันแล้ว หลังจากนี้จะเป็นทีของเราเรื่อยๆแล้วนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็ลอง test สักสองรอบ น่าจะพอเห็นอะไรกันบ้างนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ลากันตรงนี้เลยนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ